เอียงนะ เอียง เอียงให้มันดูด เอียงให้มันดูดก่อน
ที่น้องเรียนอาสาไง สุดโคตรมากลูก โอ้ my god โหดมาก
อร่อยปะ บอกกล้องเลย อร่อยปะ
โอเค ถึงเวลาจับแก้ว จับแก้ว เอามือจิกปลาหมึกดู จิก จิก จิกมันเลย เดี๋ยวมันลื่น หัว เออ เป็นราคาปลาหมึก เออ เป็นราคาปลาหมึก เป็นไง รีวิวตามจริงได้เลยค่ะ อร่อยไหม มาได้ดูด้วย ระวังหลุดมือนะคะ กัดเลยตามมานิดนึงนะ ทำได้จ้า ดึงออกมาเลยตัวเองอ่ะ ขอบคุณนะคะ มาไกลจากปากเซ
มาแต่ปากเซเลย
นายสิกินหมึกสด
ติดตามเพจนะนี่ นำมาแต่ปากเซนะนี่
หนึ่ง สอง สาม
นำมาแต่ปากเซเลย
ว้
าย
เรามันยังไม่เป็นชื่อเขา กัดขาดครึ่ง เออ ดึงออกมาอีก เออ ไว้หมดที่สอง ยกลูกแก้วเขาไหม
เคยมาทานแล้วใช่ไหม ขอบคุณนะคะ อุ้ย เช็ดชู่ค่ะ เช็ดชู่
มา มา
มา ขึ้นไป
จับแก้วเลยค่ะ ระวังหลุดมือนะคะคุณพ่อ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เอาไปใกล้ตัว
ใกล้ๆ ตัวเลยครับ เดี๋ยวมันดีดหลุดมือ
ไปใกล้ๆ
เดี๋ยว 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 เอามือนะ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ จับเลยค่ะ เขาปล่อยแล้วนะ มาซ้ำมาซ้ำ กินแบบนิ่มๆอ่ะ ขอบคุณนะคะ
หยิบเลยหยิบไปเลย
ลูกค้าถามว่าใช่ร้านดังจาก TikTok ไหม แต่วันนี้ลูกค้ามาตัดครึ่งหลายคนมากเลยอ่ะ
เขานั่งมองไม่หยุดเลย
จับแน่นๆนะ ดูสิ
เอาเลยไหม
ใช่
เอาตัวสีขาว
สีดำ
กลัว
มาจอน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 
ไม่รู้
กูกินได้แล้ว
เฮ้ยทำไมน้องไม่ดิ้นแล้วน้องคุยแล้วเหรอ
ไม่อย่าไปยิ้มไม่เห็น
น้องไม่ตอบสนองแล้วอ่ะ อุ้ยกลัว กลัว เอ๊ะ
วุ่นวายมาก เฮ้ย
ได้ ตัวเองกัดเลยตามมานิดนึงแล้วก็ดึงออก จะทานง่ายขึ้น
เลยตัว
กัดเลยตาค่ะ
อ๋อ กัดเลยตา
ใช่ ระวังหลุดมือนะคะ มันลื่นเนอะ ขอบคุณนะคะ ระวังหลุดมือนะคะ กัดเลยตามมานิดนึงนะ ทำได้จ้า ดึงออกมาเลยตัวเองอ่ะ ขอบคุณนะคะ
ไอ้ตัว จับแน่นๆ
จับมั่นๆนะ
จิกเลยเอาเล่มจิกเลย
เอาแล้ว จะหลุดมือไหม ไม่หลุดนะ
ลื่นเนาะ
<laughs> มันลื่นใช่ระวังหลุดจับกลางๆตัวเลยค่ะ เก่งมาก มันลื่นค่ะ เอ้ย เออ นั่นแหละ <laughs> สุดยอด ขอบคุณนะคะ ระวังหลุดมือนะครับ ระวังหลุดมือนะลูก เอ้ย สุดยอด เคชูอยู่ทางขวามือนะ อร่อยไหมครับ เผ็ดไหมเผ็ดไหม ไม่เผ็ดนะ โอเค ขอบคุณนะคะ